นะครับ นี่เหตุเกิดนะครับ รถแหกโค้ง ตอนนี้มันอยู่รอยต่อระหว่างเขตควนมิตรกับนาหม่อมนะครับ ระหว่างเขตควนมิตรกับนาหม่อม ตอนนี้ที่เกิดเหตุนะครับ นี่ครับ เนี่ย แล้วมันลอยไปคือนะครับ นี่มันลอยไปครับ ลอยไปนะครับ เศษรถ ปรากฏว่าตอนนี้รถลงมาในคูนะครับ ลงมาในเกือบๆ เขตติดเหวไป ปรากฏว่ารถเละหมดนะครับ แต่ว่าคนไม่พบนะครับ ตอนนี้มีกู้ภัยของทุ่งขมิ้น กู้ภัยของมัชฌิมา แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ตอนนี้ก็หาอยู่ ปะตรงนี้ หลังจากนั้นมันก็แท็กลงไปตรงนี้นะครับ ชนป้ายหลักนี้นะครับ โอ้โห รถเละหมดเลย นี่ครับ ชนป้ายหลักนี้นะครับ นี่นะครับ ซากรถ โอ้โห เป็นรถเก๋งครับ รถเก๋ง แต่ว่าคนหาไม่พบครับตอนนี้ ทางใต้ไม่มีเหรอ ไม่มี นี่ตอนนี้หาคนอยู่ครับ หาคนอยู่นะครับ ฝั่งจะนะ ฝั่งจะนะ มาจากจะนะ ฝั่งจะนะ ตำบลท่าหาดใหญ่นะครับ แล้วมาเกิดอุบัติเหตุแถวๆ คลองหมี่ตายนะครับ ฝั่งท่าหาดใหญ่ ติดเขตของนาหม่อมครับ นาหม่อม รอยต่อระหว่างควนมิตรนาหม่อมนะครับ นี่ครับ คันขาว ฮล 8923 สงขลานะครับ นี่คือป้าย เพื่อ ฮะ
ว.4 ปกติด้านหลัง ทราบจะนะ 3107 ว.4 ปกติ
ตายนะ มีเลือดได้มั้ง ไม่ ติดตาตรงนั้นตายอ่ะ จนปัญญากับแฟนเขา แต่ว่า ก็ไม่เลิกไม่ล้มเลิกที่จะหา คนหนึ่ง แฟนเขาเอาปันนี้กับแฟนเขาเดี๋ยว หยุดตีการไล่สดก่อนนะครับหยุดตีการไล่สดก่อนเดี๋ยว ไปตั้งวางแผนกันไหมนะครับตั้งวางแผนกันไหมและ ก็เดี๋ยวก็อีกสักพักนะครับมาไล่สดกันต่อ แฟนเขาเข้ามาเลยครับกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกัน ซื้อไปด้วยนะครับว่าคนที่ไหนเอานะครับ สำหรับช่วงนี้ก็หยุดที่ก่อนนะครับแฟนครับ